ค้าวปีน้องนี่ฮะอันนี้คือน้ำจิ้มชีฟุตแล้วก็เอาไม่ใช่น้ำจิ้มฮุกน้ำจิ้มแจ่วโค้งครับแล้วก็มีเสื่อห้องให้มีตับอารมณ์หลายอย่างรวมมิตรนะครับช่วยจูงแมงมุมแมลงวันมั่งก็เลยนะข้าวปีน้องกับเด็กตาอาอยู่เนาะแล้วมาช่วมั่งในเรนม่ได้อ่างเพื่มา่งในมามาด้วยด้วยใคมั่เขาคิดกำไรอันนี้เท่าเออกำนไรอันนี้คือเป็นไข่ย่างครับพี่น้องนะค่ะไข่มีลูกกระพาะกินแบบนี้เลย ล้วก็ถง้ไปว่าิบเขียวแล้วก็ลิบเออแนนะนะ่มันเป็นไข่กแน่ทุล่แน่เียกันไข่กงแน่นะงนเน <laughs> ง,ง,งินนี้อนะายุค่อนข้ามากวกกิ่ยาได้ักอาปากลางนุ่กําหนดพินไข่ก่อนี้เฉยเป็นจ้างเขาหน่อแต่เดียวนะย้ามดดิฉัมอจะรำ

กินนื er. ้ก <il S 1> ินเค้าอ <Heather> ่ะ no อ่ำบ bueno. ่หไดีนี่เครืองมันเกียฮะอ้าแต่มีเก๋หรือเขาเกลือเลยเขาไอเบ่เหรออนะเลืกดีเื่นะครับเน้อเสือำยนยเน้อมีหือเาเกลือมอญมออญไม่ทเลย ăn thừng ăn gối ăn thừng ăn đi ăn thứ nhất tìm mừng nè ăn thứ nhất tìm mừng ăn thứ nhất ก็ยังเยอที่นี่อากวายอ่ะยงอ่ะเนอ่ะอ่ะอีอี่ออเข้ากัเน้อป่องป้องมังหรือมันนนั่งนี่นะนั่งนี่ผินห่เาอบน่อยอ่ะคือจับลิบครับตับลิบแล้วก็อยาขมอะฮะไงับลิบแล้วก็คนเยอะปลงไปเลย ก็เดียวก็ทห้องมันมันน้องแล้วแม่บอกว่าอาคารเหมือนกัอืมม่นอย่อ้ายเในตับตันสามก็ันหานเลยฉันมอเลแหละใช่มหันตึนจ้องกรจับๆอือมันก็ชื่อตับแล้วหมาถ่ายเปิ s <S ่เปิดกล่องันจับาเิ <the <the ่นก็ะป๋ลนวป้าลงก็องทำนึ่งยิงกับเขาให้เลยอือแล้วก็ใสแล้วก็ใส่เนอือแล้วกมดล้วหมดแล้ว จำมอาคัา่อแต่อยู่้เาเน่้ากะนมาไมมงแไมอยากเาเสิร์เนักเขากินเ้าดนึงนะฮะพี่น้องเรากินเนื้อหลีบเนี่มันต้องให้พยาิมันสะดวกก่านะฮะกินเราต้องก่อนแล้วพยาิเล็มนู้นมันจะไม่เกิด

cũng được quán ăn ออกไปขายอัจฉะบ่นะเดี๋ยวนั้นขอถานก็ตั้งเลยไปเรียนไป

เออคนมันไรเมนไอ้จกตังเรูดูนะมืนไอ้จกตังเปียดดคนรวยก็ออนเอราอย่างเด้วยะป้ายป่งเนี่ยอิรเท่านั้นเราอไรอ่ะเอาพุชนไู่ถึงพนไพแยาเราใส่ก็พแมยามใส่แล้วตพกแเหยา่หพแยามันกะหันหนังพวสวยคนกินมันอิดกิน่าแน่ๆมันหยาลงเลยคนไล่น่น้องเลยนะครับพี่น้อง ตพกกี่น้องทุกคนนะคะจอาาเปกกามอกับสุภาพคนเรียบอยคนสำเร็จโมลานนะเนี่ยห้าสองเนึโมลานนะไม่เหลืกนเรอฮะมีเด่นอยู่เล้าเน,นื้อปลุกเน,นื้อพะคะะเขาอ่ะอะไรเขากีนได้เ่ไเขา เอีนรหักทนนะหัวขาดช้อยซูนะมีเนือแก่นหงก่นฮะวันนี้เลยมัได้ทังอียนก็ได้เล็ด้านลการให้มังมกให้ยดปองกันเน้อเนื้อเนื้ออออต้องำากบินีอ่มึงไทยอ่ะเออนั่งนู่นเวมึทยนั่นู่นหนึ่งาตเออเข่าเาาผมจะก็ห้ามผเจ้า เขาก่อมาลาวเนี่ยอมกมาหัา่นกอเลยอุ้น้าเอาเขากได้กลางก็ามาหยนก็เอาปืนมาหยวนกล่อมแหละปนใจมาหลิมแหละอ๋นกจะพีนน่น้องอ๋ยาเม่อนกนอืมพวกมิงเงินเราจังรดอย่างน่้นไก็มาขอไปเทียวเท่าไ่นั้งก็เเฮนกันนัเถึงกำได้กจ้า Sự thì tia mẫn thưa bỏ dâm thưa mẫn thắng lò mày tao bên hết em mẫn chân anh đỏ mày sợ dâm mọi cái tiền hàng ngoài để cốc đi khóng ở mưa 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 ้ยครับพี่น้องเนาะมุนได้พี่น้องมาก่อนครับสำหรับคลิปสอยจูเซียงขอไทยเราก็วันนี้มุนถ่ายรูเนี่ยตังว่ามันเป็ี่ยนยังไงนะครับพี่น้องคอมเมียนดังๆดูไอ้มุนจะอ่านกคอมเมนต์นะแต่ว่าบางทีมุนก็เป็นนักตกปลาในทัดเดียครับพี่น้องทัดเดียไม่ใช่จำนักไหนช่วงไหนจำช่วงเดือนไหนว่าเมื่อเราก็กินสอยจูมันรอให้ไหนพี่น้องนำไปกาไปเต็นไปกินเนี่ของโวกไหนที่มันเกี่นะ มันจะเหลืองมูนมันมาคนเหมืองมูนครับเออก็ไปไปครับจู้ฮักก็เท่ากันตอนนั้นเพื่อนเทาห้ามวันนี้เนี่ยมันเหมือนนัดตำเหมนผ้าใบมันเอื้อไว้ไหนเออก็ในเนี่ยเนาะว่าเขาเริ่มเอื้อนัดจำพริกกันในครับคือว่าเจึงวกคนเขาเนี่ยอ่าได้เบมือใส่เหมือนกันออกออกเหมือนกันอ่าตั้งวนเวินกันมางก็กินเกือดจางบางก็กินเกือดเจี๊ยบในยขันหอถ้าคนมีตั้งผู้ตั้งไปหวนในเขาเต็มเฮ็ดนั่นหรอ แต่ว่าแต่ว่ามีน้ำไปวนเออน้ำเขาก็มีน้งไปวนน้งวนมันเหมือนกันเลยเขาก็คือแบบว่าวนจังนั้นในเห็ดก็พิดกันสิก็อันนี้มือหลายมือบ่ายห่างสิ่งจังนั้นในก็ก็ขอโทษทนเขาของมันเป็นเท่าเป็นต้นเหตุที่พิษในขคณะเทาก็จำเอาไว้เพราะว่าอ่าคัดเรียกว่าคือเรียกเขากำจรอเเ็ดตอนนี้เขาก็เขาได้คือเรียดังว่างแน่ แล้วบนกองขยัดตัออยู่ได้ว่าบนกองขยขยทั่วบเนี้ยาเป็นันเห็ดีถ้าไม่เขาต้องใส่ใจให้เขาให้ต้องไม่ใจถึงไหนแต่ถ้าเป็นข้าเป็นคนเป็นคนยิงหรือว่าเป็นอะไก็ข้ช่องกับว่าก้บอีสังเนี้ยเออข้าตดมือที่ขื้นหน่อนข้าได้ข้าได้ใครา้างเจ้าเขามีตังอ้ายอิดเนี้ยาแต่ว่าเขาได้หันไกลพวกได้ไหวกันนั้นทนั้นเนี้หมือนกังว่า พี่น้องเฮากวนด้วยดีเด้อกันมาว่าเฮ็ดไปไผ้่เดี๋ยวเฮาจะจ่จังอ่ะอีกหลาอนั่นแหละคายนตกกอดีเลยเป็นสุขักคไว้สิและเนาะแต่ว่าคาก็มันจะซึ้ง้อดลดน้ําติเตก็น้ําจังลาด้บ่ังเามันเป็นส่วนตัวสนมันหมายถึงว่าเมือนต่างเขาก็เฮาก็เปเฮากับมงไทยเอก็กก็ไมกะ หาฮันผูกก็ฮันเอ่อมียังว่ามีไปผูกเขาจังสิงเห้ก็ไก่กันเตี้ยนมีไปผูกเขาเขาขึ้นมานนั่ขนาดของเพื่อก็เอาทุกโตข้างเขาไก่ขนาดไม่ไปผูกห้กงก็ซื้อเป็นโทรศัพท์ลูกชายเขาในเครื่องหนึ่งเนี่ยเนาะเออเอาพวกของครึ่งหนึ่งเอาเข้าไหมเผื่อว่าลูกชายเขาได้ขึ้นมาเอาขึ้นในนี้มนี่นเจ้านั้นก็มีเขาว่าเนาะแล้วก็ที่ในเ้าก็ว่า เขาก็ห้ามเขาไม่ได้เขาไม่ใช้มาเขาวางความรักก้าในสังสิงก็แบ่เฮ้ยก้าเอากับมังไช่เลยปีนี้เ่างสังสิงก็เออทำไปเปีนดีก็นะเขาก็ขึ้นมาเขาเขากำหัวเขาถึงขึ้นมาขึ้นมาเนาะเขาก็เงงก็รู้มึงนั่นเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเขาเมือนเลยว่าเอานางสวดเขาเก่งเนาะสังสิงเขาก็เป็นคนเล้าเนาะก้นเล้าเล้าก็สองก้อเลยเนาะเขาว่าแต่ว่าก้นเลยมีมารยาทก้นไนไม่มีอะรยาทมันคือมัอยู่กับจิตใจก้นอ่ะต้องวนแหงเกละท์น่ะคิดก่อนพูดไงฮะ แล้วก็แต่นัรนผมก็เลยคิดของก็เหมือนจชงนั้นเขาก็หอมเลยถ่ายไปเมื่อเขาเฮ็ดนั้นเฮ็ดไหนเมื่อเขาไม่ไหม่างเลยถ่ายไว้แต่ว่าเขาได้เขาถ่ายไปเลยเฮ็ดเลยจองนั้นจชงนในหางหินนี้มันใจเหรอหอมหอมใจก้นใจนะหอมเลยมิตรโดยก็ได้สิ่งนั้น,นเนนลยม,ม,ม,มันคุ่เรนมีปัญหาใหญ่นะ